สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่มคะ
สวัสดีครับคุณครู พบกับรายการ Happy English by ครูสมศรีครับ
ค่ะพี่หนุ่มคะ
ครับ
เราก็เรียนกันมาหลายเทปแล้วเนี่ยค่ะวันนี้คุณครูขอยกระดับ
ครับผม อุ้ย ยกระดับ
ถูกต้องค่ะ
ยกระดับอะไรครับครู
ยกระดับคำศัพท์ค่ะ
โอ้โหใจหายแวบเลย
ไม่ต้องตกใจค่ะ
ยกระดับคำศัพท์ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
การยกระดับคำศัพท์ในวันนี้เพื่อต้องการเพิ่มให้เด็กมีทักษะในการไตร่ตรองค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเทปที่ผ่านๆมาเนี่ย
และคิดวิเคราะห์
ก็จะเป็นคำที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ วันนี้อาจจะมีคำศัพท์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่หนุ่มคะเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนทำเราจะต้องมีการ analyze analyze คือวิเคราะห์ถูกต้องไหมคะ
วิเคราะห์ ครับผม
ถ้าเราไม่วิเคราะห์เนี่ยบางทีเราก็ทำไปโดยผิดเป้าหมายค่ะ
ถูกต้องครับ
แต่เรามาดูในเชิงวิชาการอีกนิดนะคะคือคำว่า
ครับ
analytical analytical เกี่ยวกับการวิเคราะห์ค่ะ
ครับ
เราคิดไปว่าการวิเคราะห์ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือมากมายแต่กลับมาที่พื้นฐานเลยค่ะ
อืม
Languages are true analytical methods. Languages are true analytical methods ค่ะพี่หนุ่มทราบไหมคะ
ครับ
การวิเคราะห์ที่แท้จริง ใช้วิธีการง่ายนิดเดียวคือ ภาษาค่ะ
ภาษาที่เราพูดออกไปนี่นะครับ
นั่นแหละค่ะ
ง่ายที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ครับครูรู้ได้ไงครับ
พี่หนุ่มสังเกตไหมคะภาษาที่คับแคบนำไปสู่ความคิดที่คับแคบค่ะ
ถูกต้องนะฮะ
เพราะภาษาไม่ใช่แต่เพียงกอไก่ขอไข่ A B C D แต่ภาษาเป็นเครื่องมือที่นำมาใช้สะท้อนความคิดค่ะ
ครับ
แต่เด็กๆปัจจุบัน
ครับผม
ภาษาคนน่ารักอะเอ้ย ฟินเวอร์
แปะ เอไอ้นี่แปลว่าอะไรฮะ
เอ้ย
ไอ้นี่ถ้าเราจะวิเคราะห์คือเอ้
เจออะไรมาดีไม่ได้เอ้ย
ไอ้
ฟินเวอร์
ฟินเวอร์ฟินเวอร์นี่ยังพอเข้าใจได้อ๋อมันแบบมีความสุ่ขมากๆจุงเบย
ใช ชอบจุงเบย เออ
ฮะ
จังชอบจังชอบจุงเบยคิดถุง
ฮะ ครับ
หรืออะไรพวกนี้คำเหล่านี้สังเกตไหมคะว่าเด็กๆนั้นใช้ภาษาที่เป็นความรู้สึกสั้นๆน่ารัก
อืม สั้นๆ ครับ
แต่
K
ส่งผลแค่
K K K
อัคเร
อาเค
ครา
อืมครับผม
ถูกครา
ครับ
ฉะนั้นคำเหล่านี้มันจะไปสะท้อนเรื่องระบบความคิดในเชิงการใช้เหตุผลค่ะ
ครับ
ถ้าถามว่าเศรษฐกิจยุคนี้เป็นอย่างไรบ้างเด็กอาจจะตะเอ้ย ฟินอะ
ไม่ดีแน่
ใช่
ครับ
อาจจะมีความรู้สึกว่าเราจะพูดอะไรนั้นไปติดกับคำสั้นๆไม่ใช่เหตุผลประกอบกับการใช้สมาร์ทโฟนต่างๆที่เลื่อน
ครับ อ๋
ชอบ ก็จิ้ม
ครับครู
ไม่ชอบก็ปัดทิ้งทำให้ความลัดสั้นไปเสพติดตรงนั้น
ครับ
เมื่อมีความลัดสั้นตรงนั้น ระบบความคิดในเชิงตรรกะจึงหายไป
ครับ
และทำให้ตัดสินใจด้วยความรู้สึกและรวดเร็วค่ะพี่หนุ่ม
ก็เลยขาดการขั้นตอนกระบวนการวิเคราะห์ออกไปนั่นเอง่
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามกลับมาวิเคราะห์ให้ดีซะก่อนก่อนที่จะพูดอะไรออกไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าพิมพ์อะไรออกไป
ใช่ค่ะ
ครับผมก็กลับมาพบกับภาษาอังกฤษสนุกๆนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีสวัสดีครับ
ค่ะ